มหาอวตารแห่งพระหริวิษณุเจ้า เพื่อปราบอสูรหิรัญยกสิปุ พระนรสิงห์ ทรงมีพระวรกายเป็นเทพ มีเศียรเป็นสิงโต มีกรงเล็บที่พระกร ทรงกำเนิดบนช่องโหว่ของเหตุการณ์อันเต็มไปด้วยเงื่อนไข ชาญฉลาด ครอบคลุมทุกเรื่อง พระองค์ทรงอยู่กึ่งกลางของทุกสิ่งได้อย่างพอดีและเหมาะสม เมื่อครั้งอดีตกาล อสูรหิรัญยกสิปุบำเพ็ญเพียรถวายพระพรหมธาดาเจ้า กระทั่งเป็นที่พอพระทัย จึงได้ขอพรจากพระพรหม ดังนี้ ขอให้สังหารข้าไม่ตายทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ไม่ตายทั้งในและนอกเรือน ไม่ตายทั้งบนท้องฟ้า ในอากาศ บนพื้นดินรวมถึงในน้ำ ไม่ตายทั้งในสวรรค์และบาดาล ไม่ตายด้วยมือหรือศาสตราวุธทั้งที่มีคมและไม่มีคม ไม่ตายโดยเทพหรืออสูร ไม่ตายโดยมนุษย์หรือสัตว์ ไม่ตายโดยผู้ชายหรือผู้หญิง หลังจากได้รับพรแล้ว หิรัญยกสิปุเข้าใจว่าตนเองเป็นอมตะ จึงได้สร้างความเดือดร้อนไปทั่วทั้งสามโลกและได้จับท้าวประลาดที่เป็นบุตรชายของตนเองไปทรมาน เนื่องจากท้าวประลาดมีศรัทธาในองค์พระหริวิษณุเจ้า และมักจะสวดมนตราเพื่อสรรเสริญองค์พระหริเจ้าอยู่เสมอ พระหริวิษณุเจ้าจึงปราบอสูรตนนี้ ด้วยการอวตารเป็นพระนรสิงห์ อันมีพระเทวลักษณะเป็นครึ่งคนครึ่งสิงโต ไม่มีเพศ ทรงสังหารหิรัญยกสิปุโดยการปรากฏกายที่บ้านของหิรัญยกสิปุแล้วนำตัวหิรัญยกสิปุมายังบริเวณธรณีประตู ยกชันเข่าข้างหนึ่ง นำตัวหิรัญยกสิปุพาดไว้ แล้วถามขึ้นทันทีว่าข้าเป็นใคร เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเวลานี้เป็นเวลาโพล้เพล้ ใช่ทั้งกลางวันหรือกลางคืนหรือไม่ การอยู่บนธรณีประตู ใช่ในเรือนหรือนอกเรือนหรือไม่ บนเข่าข้านี้ ใช่ผืนดิน ท้องฟ้า หรือในน้ำหรือไม่ ตัวข้าเป็นเทวา อสูร มนุษย์ สัตว์ หรือไม่ คำตอบของหิรัญยกสิปุทุกข้อคือไม่ เมื่อได้รับคำตอบแล้ว ทรงประกาศดังนี้ นั่นแปลว่ากรงเล็บของข้าย่อมฆ่าเจ้าได้ พรของพระพรหมที่เจ้าได้รับสิ้นสุดลงบัดนี้แล้ว หลังจากนั้นทรงสังหารหิรัญยกสิปุด้วยกรงเล็บของสิงโต ซึ่งไม่ใช่ศาสตราวุธใดๆ เท้าความไปเมื่อครั้งหิรัญยกสิปุขอพรจากองค์พระพรหม เรื่องการไม่ตาย พระพรหมทรงตรัสว่าไม่ได้ ทุกสิ่งในจักรวาล ล้วนมีวันดับสูญ ดังนั้น สุดท้ายการขอให้ไม่ตายด้วยอาวุธ ก็ต้องตายด้วยกรงเล็บ ในขณะที่พระนรสิงห์กำลังสังหารหิรัญยกสิปุที่นอนหงายอยู่บนหน้าตัก ทรงได้รับการสรรเสริญพระนามว่า อุคระนรสิงห์ แปลว่า พระนรสิงห์ผู้ทรงไว้ซึ่งมหิทธานุภาพ หรือฤทธิ์อำนาจอันยิ่งใหญ่ ทรงปกป้องคุ้มครองทั้งสามโลก และปกปักรักษาผู้บูชาให้รอดพ้นจากอันตราย วิบัติภัย และความชั่วร้ายทั้งปวง ตามหลักวิชาแห่งวัดพระศิวะเจ้า ตันตระเทวาลัย เชื่อว่าการบูชาพระนรสิงห์เป็นการขอพรให้มีชัยชนะเหนือสรรพสิ่งทั้งปวง ทำลายศัตรูให้พินาศ ได้รับการปกป้องคุ้มครอง ขจัดสิ่งชั่วร้าย รวมทั้งขอโอกาสจากช่องโหว่ ขอพรไม่ให้เกิดเรื่องเสียหาย หรืออุดรอยรั่ว ป้องกันไม่ให้ถูกโจมตีจุดอ่อนแอ และชีวิตไม่ตกต่ำ บทบูชาพระนรสิงห์ โอม หรินรสิงห์นมัตชยโอม 8 จบ
สำหรับผู้ที่รักและศรัทธาในพระองค์ท่าน เชิญมาสักการะได้ที่วัดพระศิวะเจ้า ตันตระเทวาลัย ประดิพัทธ์ 21 สะพานควาย